สวัสดีค่ะ การท่องเที่ยวเป็นการสร้างความสุขและเป็นกำไรของชีวิต หลายๆคนเมื่อมีเวลาก็มักจะออกเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพมหานคร วันนี้จะขอนำท่านผู้ชมไปเที่ยวชมวัดและสักการะพระพุทธรูป ชมสิ่งสวยงามต่างๆ ที่อยู่ภายในวัดแห่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพธิ์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก และถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่1แห่งราชวงศ์จักรี ตั้งอยู่ใกล้วัดพระแก้ว อยู่ทางทิศใต้ของพระบรมมหาราชวัง และติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นี่จะมีสิ่งที่น่าสนใจที่หลายคนไปแล้วจะเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญเลยนะคะ มี พระวิหาร พระพุทธไสยญาติหรือพระนอนวัดโพธิ์ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลที่โดดเด่นสวยงามอย่างมากเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์จะขาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องไปกราบสักการะขอพร พระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์นั่นก็คือ พระนาคปรก พระนาคปรกเป็นพระพุทธรูปในปางนั่งสมาธิ มีพญานาคแผ่พังพานปรกพระเศียรของพระพุทธรูป เมื่อพระพุทธโคตมะได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้ประทับเสวยวิมุตติสุข ในบริเวณที่อยู่รอบๆต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยเสด็จแปรที่ประทับสัปดาห์ละ7วัน เมื่อมาถึงสัปดาห์ที่6พระพุทธองค์ได้เสด็จประทับอยู่ใต้โคนต้นมุจรินหรืออีกชื่อหนึ่งว่า ต้นจิกน้ำซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ครั้งนั้นบังเกิดมีฝนตก และมีลมที่หนาวเย็น อย่างไม่ขาดสาย ตลอดทั้ง7วัน พญานาคจึงได้ขึ้นมาทำอาการขนด7รอบ และแผ่พังพานปกป้องพระพุทธองค์ไว้ จนเมื่อเวลาฟ้าสางฝนคลายหายหนาวแล้ว พญานาคจึงได้แปลงร่างเป็นมานพหนุ่มยืนเฝ้าแทบเบื้องพระพักตร์ของพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อกระทำการอัญชลีถวายสักการะ พระพุทธองค์จึงได้เปล่งอุทานพระวาจา ดังนี้ สุโข วิเวโก ตุทัสสะ สุตะธัมมัสสะปัสสโต อัพยาปัชชังสุขังโลเก ปานภูเตสู สัญญโม สุขาวิราคตาโลเก กามานังสมติกะโม อัสมิมนัสสะวินโย เอตังเวปรมังสุขัง ความสงัดเป็นสุขของบุคคล ผู้มีธรรมอันได้สดับแล้ว ได้รู้ได้เห็นสังขารทั้งปวงตามเป็นจริงอย่างไร
นี่คือบริเวณพระนาคปกค่ะ
ความเป็นคนไม่เบียดเบียนคือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย และความเป็นคนปราศจากความกำหนัด คือความก้าวล่วงกามทั้งปวงเสียได้ เป็นสุขอันประเสริฐในโลก ความนำออกเสียซึ่งอัศมินมานะ คือความถือตัวถือตนให้หมดได้นี้เป็นสุขอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือบริเวณพระนาคปกค่ะ นี่เป็นท่า 73 ค่ะ การดัดตน